ภาพยนตร์ระทึกขวัญเร้าอารมณ์ของครอบครัวมหาเศรษฐีที่เพียบพร้อมทุกสิ่ง คุณผู้ชายที่ดูสุภาพให้เกียรติผู้อื่น คุณผู้หญิงสาวสวยสุดแซ่บ คุณหนูวัยกำลังน่ารัก แม่บ้านผู้อยู่มานานและสาวใช้ผู้ซื่อตรงต่อสัญชาตญาณ แรงปรารถนามิอาจต้านยิ่งซ่อนเร้นยิ่งเร่าร้อน จนเกิดโศกนาฏกรรมที่เผยธาตุแท้ของคน The Housemaid แรงปรารถนาอย่าห้าม เนื้อเรื่องเริ่มขึ้นเมื่อแม่บ้านโชได้ทาบทามอึนยีม่ายสาวผู้ดูซื่อๆไม่มีพิษภัย ให้เป็นพี่เลี้ยงเด็กคุณหนูของบ้าน และเป็นสาวใช้ อึนยีจึงได้เข้ามาทำงานที่คฤหาสน์หลังใหญ่ โดยคุณผู้หญิงของบ้านที่กำลังท้องแก่ใกล้คลอดลูกแฝดได้รับเธอไว้ทำงาน เพราะอึนยีเรียนจบปริญญาด้านดูแลเด็กอ่อน และเมื่อโกหุนคุณผู้ชายผู้นำของบ้านได้กลับมาจากทำงาน เขาก็พูดจาให้การต้อนรับอึนยีอย่างดี อึนยีทำหน้าที่คอยดูแลนามิลูกสาวของบ้าน ไปจนถึงซักเสื้อผ้าชุดชั้นในให้กับคุณผู้หญิง และคอยดูแลเรื่องอาหารแต่ละมื้อ ซึ่งฉากนี้เราจะได้เห็นความอลังการของอาหารบนโต๊ะที่มีมากมาย บ่งบอกให้รู้ว่าบ้านนี้ร่ำรวยมากขนาดไหน ซึ่งมันทำให้อึนยีกับแม่บ้านโชได้ทานอาหารดีๆไปด้วย อึนยีทำหน้าที่ของเธอได้อย่างดี จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณผู้ชายเปิดประตูเข้ามาโดยบังเอิญ เห็นอึนยีกำลังล้างอ่างอาบน้ำอยู่ เธอนุ่งสั้นๆ เสื้อผ้าเปียกปอน แนบผิว ซึ่งสายตาของคุณผู้ชายในตอนนั้นได้มองอึนยีด้วยความปรารถนามากกว่าสาวใช้ธรรมดา เวลาต่อมาคุณผู้ชายและครอบครัวก็มาเที่ยวพักผ่อนตากอากาศ โดยอึนยีก็ตามมาคอยดูแลนามิ ในคืนนั้นแม้ว่าคุณผู้หญิงจะตั้งครรภ์ท้องแก่ก็ตาม เธอก็ยังคงปฏิบัติสามีเธออย่างดี แต่ดูเหมือนว่าคุณผู้ชายจะไม่ได้เสร็จสมอารมณ์หมายสักเท่าไหร่ คุณผู้ชายจึงแอบลงมาหาอึนยี คุณผู้ชายยื่นแก้วไวน์ให้เธอดื่ม และให้เธอเปิดผ้าห่มออก และคุณผู้ชายก็ขอให้อึนยีช่วยหน่อย ซึ่งเธอก็สนองตามที่คุณผู้ชายต้องการแบบง่ายๆเลยทีเดียว แล้ววันรุ่งขึ้นพวกเขาก็เดินทางกลับบ้าน กลางดึกวันนั้นหลังจากอึนยีทำงานเสร็จ คุณผู้หญิงก็กล่าวขอบคุณอึนยีที่ดูแลเธออย่างดีทำให้อึนยีรู้สึกผิดขึ้นมาทันที คืนต่อมาคุณผู้ชายได้ดื่มไวน์แดง เลือดแห่งความปรารถนาโลดแล่นไปทั่วร่างกาย แล้วเขาก็แอบเข้ามาในห้องของอึนยี เขานำไวน์มาให้เธอดื่ม และทั้งคู่ก็ได้มีความสัมพันธ์ต่อกัน ซึ่งแม่บ้านโชก็ได้ยินเสียงของทั้งคู่ที่หน้าห้อง เช้าวันต่อมาอึนยีเริ่มแต่งหน้าทาปากและยกอาหารไปให้คุณผู้ชาย คุณผู้ชายก็ได้ให้เงินจำนวนหนึ่งแก่อึนยี อึนยีทำหน้าผิดหวังดูเหมือนว่าอึนยีจะไม่ได้ต้องการเงินของเขาสักเท่าไหร่ แม่บ้านโชได้หลอกถามอึนยีว่าเธอมีแฟนหรือเปล่า ซึ่งอึนยีก็ตอบว่าเธอไม่มี เวลาต่อมาแม่บ้านโชได้มาหาแม่ของคุณผู้หญิง ซึ่งผมจะขอเรียกเธอว่าคุณนายนะครับ เธอเล่าความลับเรื่องที่สาวใช้อึนยีมีความสัมพันธ์สวาทกับคุณผู้ชาย และบอกว่าอึนยีเริ่มกินจุกกินจิก หน้าอกหน้าใจก็โตขึ้น เธอเชื่อว่าอึนยีกำลังตั้งท้อง ซึ่งตัวอึนยีเองก็คงไม่รู้ว่าเธอนั้นตั้งท้อง วันต่อมาขณะที่อึนยีกำลังปีนขึ้นบันไดเพื่อทำความสะอาดโคมไฟแชนเดเลียร์ คุณนายเดินมาพร้อมกับคุณผู้หญิง เมื่อเห็นอึนยีคุณนายก็แกล้งทำเป็นเสียหลักชนบันไดอย่างแรงทำให้อึนยีตกจากบันได แม้ว่าอึนยีจะเกาะโคมไฟไว้ได้ แต่สักพักเธอก็ตกลงมาจากชั้นสองลงสู่พื้นท่ามกลางสายตาของทุกคน และแม่บ้านโชที่เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดี แท้ที่จริงแล้วคุณนายวางแผนจะให้อึนยีแท้งลูกเสียเด็กในท้องไป และคุณนายก็เล่าให้ลูกสาวฟังว่าสามีของเธอนั้นมีสัมพันธ์สวาทกับสาวใช้จนตั้งท้อง แม่บ้านโชรายงานว่าอึนยีนั้นแค่คอเคล็ดบาดเจ็บเล็กน้อย และหมอก็ยังไม่พบว่าเธอนั้นตั้งครรภ์จนกระทั่งวันที่เธอออกจากโรงพยาบาล หมอก็บอกกับอึนยีว่าเธอได้ตั้งท้อง ทางด้านคุณผู้หญิงก็ได้ตัดพ้อกับแม่ถึงเรื่องที่สามีนอกใจ ว่านางนั่นมันมีดีกว่าเธอตรงไหน แต่แม่ของเธอก็บอกว่ามันเป็นธรรมดาของผู้ชายที่มีเงินอำนาจร่ำรวย อยากได้อะไรก็ต้องได้ตั้งแต่เด็ก และบอกให้ลูกสาวของเธออดทนกับสามี เพื่อความยิ่งใหญ่สุขสบาย เพื่อจะมีคนนับหน้าถือตาในวันข้างหน้า คืนนั้นคุณผู้หญิงที่ใจรุ่มร้อนด้วยความโกรธได้ถือไม้กอล์ฟและง้างไม้จะฟาดไปที่หัวของอึนยีขณะที่เธอหลับ แต่เธอก็ลดไม้ลงไม่กล้าฟาด ซึ่งจังหวะนั้นแม่บ้านโชก็มาเห็นพอดี คุณผู้หญิงจึงทิ้งไม้กอล์ฟแล้วเดินออกไปด้วยอารมณ์โกรธ เช้าวันรุ่งขึ้นอึนยีบอกแม่บ้านโชว่าเธอจะไปจากที่นี่ แม่บ้านโชรีบพยายามสนับสนุนให้เธอไป พอลึกๆแล้วแม่บ้านโชเอ็นดูสงสารอึนยีไม่น้อย และเป็นห่วงว่าเธอจะไม่ปลอดภัย แต่คุณผู้หญิงได้เรียกอึนยีเข้าไปหา พร้อมทั้งแม่บ้านโช และเธอก็ง้างมือตบอึนยีอย่างแรง คุณผู้หญิงถามอึนยีว่าเธอดูแลอึนยีอย่างดีเหมือนคนในครอบครัวใช่หรือไม่ ทำให้อึนยีรู้สึกผิดอย่างมาก และคุณผู้หญิงก็ตบอึนยีอย่างแรงอีกหลายที อึนยีได้แต่ก้มหน้าร้องไห้ไม่ตอบโต้ใดๆ โดยมีคุณนายนั่งดูอยู่พร้อมยิ้มสะใจ และคุณผู้หญิงก็ได้ให้เงิน100,000 เหรียญเพื่อให้อึนยีไปทำแท้ง คืนวันนั้นคุณผู้หญิงได้คุยกับแม่ของเธอ เธอเชื่อว่าอึนยีรักเด็กมาก เธอไม่มีทางทำแท้ง แม่บ้านโชเอาน้ำแข็งมาให้อึนยีประคบ อึนยีคุยกับแม่บ้านโชบอกว่าเธอรู้สึกผิดกับคุณผู้หญิง แต่แม่บ้านโชบอกว่าคุณผู้ชายต่างหากที่ต้องรู้สึกผิดต่อภรรยาของตัวเอง อึนยีสับสนในใจว่าจะเก็บเด็กเอาไว้หรือเธอจะทำแท้งดี และคืนนั้นนามิก็เข้ามาหาอึนยีเพื่อขอโทษที่คุณยายตั้งใจผลักบันไดให้อึนยีล้มลง อึนยีบอกว่าไม่หรอกมันเป็นอุบัติเหตุ นามิจึงบอกว่าอึนยีเป็นคนดี เช้าวันหนึ่งคุณผู้หญิงได้แอบเอายาขับเลือดมาผสมในยาบำรุงครรภ์ที่อึนยีกินเป็นประจำทุกวัน อึนยีบอกกับแม่บ้านโชว่าเธอตัดสินใจได้แล้วว่าเธอจะเก็บเด็กเอาไว้และจากไปจากที่นี่ ขณะเดียวกันทางด้านคุณผู้หญิงก็ได้ให้กำเนิดลูกแฝดที่โรงพยาบาล คืนวันนั้นคุณผู้ชายกลับมาที่บ้าน เห็นอึนยีเปลือยกายนอนแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำห้องเขา และมีท่าทีแปลกไป อึนยีระบายบอกไปว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่ และคุณผู้หญิงก็รู้เรื่องและไล่ให้เธอไปทำแท้ง สักพักเธอก็อาเจียนเป็นเลือด น้ำในอ่างค่อยๆเป็นสีแดง เพราะอึนยีได้ตกเลือดแล้ว แต่คุณผู้ชายก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไร พร้อมเดินหนีออกไปจากห้อง ทางด้านคุณนายได้ส่งตัวอึนยีให้กับหมอเพื่อให้หมอเอาเด็กออกขณะที่เธอกำลังไม่ได้สติเพราะฤทธิ์ของยา แม่บ้านโชเฝ้ามองอย่างสงสารและรู้สึกผิด แต่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แม่บ้านโชขอโทษอึนยีกับเรื่องที่เกิดขึ้น และบอกความจริงว่าเธอเป็นคนเล่าเรื่องที่อึนยีตั้งท้องให้คุณนายฟัง แม่บ้านโชได้นำเงินมาให้อึนยีเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับผู้ชายดีๆสักคน แต่อึนยีจิตใจบอบช้ำอย่างมากที่ต้องสูญเสียลูกไป เธอบอกว่าเธอจะแก้แค้น เธอพูดว่าแม้นิดเดียว แต่เธอก็จะแก้แค้น ซึ่งคำพูดนี้มันบ่งบอกว่าเธอรู้ตัวว่าคงแก้แค้นทำอะไรคนบ้านนั้นแทบไม่ได้เลย และอยู่มาวันหนึ่ง อึนยีที่มีบุคลิกแปลกไปจากเดิมได้แอบเข้ามาอุ้มทารกแฝดเอาไว้ คุณผู้ชายมาเห็นก็ตกใจมาก กลัวว่าเธอจะต้องทำอะไรเด็กแฝดลูกของเขากับคุณผู้หญิงแน่ๆ แต่เธอก็ส่งทารกเด็กแฝดคืนให้กับเขา พร้อมกับเดินจากไปอย่างคนเสียสติ ทางด้านแม่บ้านโชก็มาขอลาออก เพราะทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของครอบครัวที่มีแต่ความโหดร้าย ตอนนั้นเองอึนยีก็เดินมาหยุดที่ระเบียงชั้น2ของคฤหาสน์ แม่บ้านโชบอกอึนยีว่าเราไปด้วยกันเถอะ แต่อึนยีต้องการแก้แค้น และการแก้แค้นของเธอที่ทำได้คือ อึนยีเอาเชือกรัดคอและกระโดดลงมา ต่อหน้าคนในครอบครัวทั้งหมด และเธอก็จุดไฟเผาตัวเอง เพื่อต้องการให้ทุกคนรู้สึกผิด เสียใจและจดจำกับสิ่งที่ได้ทำลงไปกับเธอ แต่เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปไม่นาน ก็ดูเหมือนว่าครอบครัวนี้จะไม่ได้รู้สึกอะไร กับการที่อึนยีฆ่าตัวตายต่อหน้าพวกเขา และหนังก็จบลงด้วยฉากคุณผู้ชาย คุณผู้หญิง ครอบครัวของเขา พร้อมสาวใช้และแม่บ้านคนใหม่ ฉลองวันเกิดให้นามิอย่างมีความสุข โดยส่วนตัวหนังเรื่องนี้บอกให้รู้อย่างหนึ่งว่าการฆ่าตัวตายไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร สู้ไปฆ่าพวกมันแทนดีกว่า อุ๊ปส์ พูดเล่นนะครับ จริงๆแล้วผมว่าการปล่อยวางความทุกข์และเริ่มต้นใหม่เท่านั้น ที่จะสามารถทำให้เราเดินหน้าต่อไป และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไม่สูญเปล่า การตายเพื่อใครหรือเพื่ออะไรที่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราเลย มันสูญเปล่ามากๆครับ อย่าทำเลยครับ และเตือนคุณผู้หญิงทั้งหลาย ว่าอย่าไว้ใจคุณผู้ชาย กับสาวใช้ หน้าซื่อหุ่นเสีย หนังเรื่องนี้โดยส่วนตัวผมให้คะแนนอยู่ที่ 7 หนังเริ่มต้นด้วยความเสียวซ่านและค่อยๆพาเราดำดิ่งไปในเงามืดของโศกนาฏกรรม ตัวหนังดูได้เรื่อยๆ มีฉากวับวับแวมแวมของนางเอก ทำผมตาโตได้เป็นระยะระยะ อาจจะเดาเนื้อเรื่องง่ายๆ แต่ก็เพราะหนังหยิบยกจากเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงในสังคม หนังสะท้อนชีวิตให้แง่คิดในหลายๆมุมของตัวละคร ก่อนจากกันผมคงไม่ถามว่าถ้าคุณเป็นนางเอกคุณจะทำยังไง เพราะผมเชื่อว่าคุณคงไม่ฆ่าตัวตายแน่นอน แต่ผมจะถามว่าถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิง สามีนอกใจมีอะไรกับสาวใช้จนท้อง ขณะที่คุณกำลังตั้งท้องลูกแฝด คุณจะทำยังไงดี แล้วเรื่องนี้ผมควรสงสารใครดีครับ ท้ายที่สุดรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหัวใจดวงน้อยๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ